ตำนานอสูรกายเศษสบู่ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นในวันที่แม่ทนความสกปรกของห้องน้ำไม่ไหวอีกต่อไป เธอจึงมุ่งหน้าไปยังร้านยายม่อมปากซอย จุดศูนย์กลางแห่งของใช้ที่ค้างนานนับ10 ปี และได้น้ำยาล้างห้องน้ำขวดเก่าเก็บมาครอง ในขณะเดียวกันณที่วางสบู่ข้างอ่างล้างหน้า เศษสบู่ที่บางเฉียบราวกับกระดาษ ได้นอนรอวาระสุดท้ายของมัน มันมองสบู่ก้อนใหม่ที่สวยงามด้วยความอิจฉาริษยา ก่อนที่ชะตากรรมจะซัดมันตกลงไปติดคาอยู่ที่ปากท่อระบายน้ำ กลับมาถึงบ้าน คุณแม่เริ่มภารกิจขัดห้องน้ำทันที เธอเทน้ำยาล้างห้องน้ำราดลงบนพื้นห้องน้ำเพื่อขจัดคราบฝังแน่น โดยไม่รู้เลยว่าของเหลวฤทธิ์รุนแรงส่วนหนึ่งได้ไหลตรงเข้าทำปฏิกิริยากับเศษสบู่ที่ติดคาอยู่ในท่อ สารเคมีไม่ได้ทำลายมันจนสิ้นซาก แต่กลับหลอมรวมพร้อมกับพลังความเกลียดชังและความน้อยใจที่สั่งสมมานาน สร้างร่างกำเนิดของมันขึ้นมาใหม่ จนกลายเป็นอสูรกายเมือกใสที่ไร้รูปทรง เป้าหมายสูงสุดของมันคือการแก้แค้นสบู่ก้อนใหม่ มันมีท่าไม้ตายเพียงท่าเดียวที่ไม่ต้องออกแรงแม้แต่น้อย นั่นก็คือเมือกเร่งละลาย ในทุกค่ำคืน มันจะไหลซึมออกมาจากท่อระบายน้ำคลืบคลานขึ้นไปบนที่วางสบู่ แล้วใช้ร่างของมันโอบกอดสบู่ก้อนใหม่ไว้ชั่วครู่ ทิ้งคราบเมือกใสที่เร่งละลายเอาไว้ แล้วจึงไหลกลับลงสู่ท่อก่อนรุ่งสาง สงครามเย็นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คนในบ้านต่างพากันงุนงง เฮ้ยทำไมแบบสบู่ก้อนนี้มันหมดเร็วจังวะ เร็วยิ่งกว่าเงินเดือนตอนต้นเดือนอีกนะ ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าสงครามการบ่อนทำลายกำลังดำเนินอยู่ทุกค่ำคืน จนกระทั่งสบู่ก้อนใหม่หดลงเล็กจนเป็นเศษที่น่าสมเพชและถูกทิ้งไปในที่สุด ณปากท่อระบายน้ำอสูรกายเมือกใสรู้สึกถึงชัยชนะ แต่แล้วในวันต่อมาสบู่ก้อนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมก็ถูกนำมาวางแทนที่ สงครามอันไร้ที่สิ้นสุดของมันได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง